เวอย่างเงี้ยพี่มันเสียงออยเมียเรานี่หว่าออยออยเสียหลบก่อนหัวหนูมาเอางี้เสียเล่นตามแผนหนูละกันอ้อยโอ๊ยมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยเสียงดังอิดอาร์เช้นะอ๋อพอดีว่าเมื่อกี้หนูท่อตัวมันใหญ่อ่ะออยก็เลยแอบมาส่องอ่ะที่รักอ๋อเหรอ ไม่เห็นมีเลยออยเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเห็นยุกิกหลายรอบแล้วเปล่าเถอะเปล่าเปล่าไปกันเถอะค่ะที่รักเออลืมบอกวันนี้พ่อเรามานอนบ้านนะไปขับเข้าไปกันดีกว่าที่รักเธอเป็นอะไรเนี่ยเหมือนคนของขาดอ่ะ บ้านช่องหน้าอยู่เนอะนี่นี่เมียกันเหรอสองคนรู้จักกันเหรอครับฉันจะไปรู้จักเมียแกได้ยังไงเรเาแล้ววันนี้พ่อมีส่งของที่ท่าเรือเหรอครับฉันไม่รู้จักให้แกพูดเรื่องนี้ทั้งยังมีคนนอกอยู่อ๋อไอแฟนผมมันคงไม่ปาสว่างลครับพ่อเล้วกแกไว้ใจผู้หญิงคนนี้ได้มากขนาดนั้นเหรอ หนูสัญญาเลยนะคะเรื่องนี้หนูจะไม่บอกใครเด็ดขาดเอ๊ะเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันจะพูดเรื่องอะไรอพ่อไม่เอาดิครับอย่าแกล้งแฟนผมอย่างนี้ดิวันนี้แกไปคนเดียวแล้วกันฉันจะพักอยู่ที่นี่ได้ครับงั้นผมฝากเมียผมด้วยนะครับอืม ได้ไงวะฮัลโหลพี่หาไม่เจออะทำไงดีวะหาอะไรไม่เจอเหรอแค่นี้ก่อนนะแม่เออพอดีว่าเขาหาเสื้อในไม่เจออะที่รักเออแล้วนี่ที่รักไม่ไปท่าเรือเหรอรู้ตัวปะว่ากำลังเปลี่ยนเรื่องอยู่กูถาม่าหาอะไรไม่เจอ,เอแกก็อย่าดุเมียนักสิ พวกแกสองคนนี่ตำรวจมึงกล้ามากนะมึกกินกลัวพ่อกูเนี่ยฉันเปล่านะฉันไม่ใช่ตำรวจนะมึงเข้าหาพ่อกูเข้าหากูเมื่อกี้ว่ากูสองคนโง่ฉันไม่รู้จริงๆฉันเถ่กอหอกหยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำไมแกสองคนหน้าเหมือนกันวะก็หนูบอกพี่แล้วว่าหนูไม่ใช่ตำรวจเอา้าแล้วคนที่อยู่กับฉันอยู่กับแกมาตลอดเหรออีพวกโง่ฉันก็อยู่กับพวกแกมาตลอดนั่นแหละจะจับมันไว้เดี๋ยวเดี๋